สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวด จะเป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2568 แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทางช่องนะครับก็คือสนับสนุนช่องนั่นเองนะครับทำได้ง่ายนิดเดียวครับแค่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คลิปนี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนทางช่องแล้วนะครับหรือหากท่านไหนนะครับช้อปปิ้งหรือว่าซื้อสินค้าออนไลน์ประจำอยู่แล้วนะครับท่านสามารถคลิกที่วิดีโอนี้นะครับผมมีปักตะกร้าสินค้านะครับถ้าคลิกปั๊บเนี่ยระบบจะลิงก์ท่านเนี่ย ไปสู่ Shopee นะครับท่านสามารถซื้อสินค้าอะไรก็ได้ผ่าน Shopee นะครับก็ซื้อสินค้าที่ท่านจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องใช้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็เป็นการอุดหนุนนะครับหรือว่าสนับสนุนทางช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับหรือหากท่านไหนนะครับอยากจะกดขอบคุณนะครับหรือว่ากด Super Thanks นะครับก็กดที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่เกิดในปีชวดและทุกๆปีนะครับที่เข้ามาฟังผมในวันนี้นะครับวันนี้ผมจะเปิดดวงสำหรับคนที่เกิดในปีชวดนะครับเป็นการวิเคราะห์ประจำเดือนมกราคมเจาะลึกแบบละเอียดกันเลยนะครับดวงของคุณในเดือนนี้นะครับ จะสะท้อนถึงการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินความรักและสุขภาพนะครับทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจและพลังงานที่คุณปล่อยออกมาเนี่ยนะครับให้คุณเตรียมตัวรับมือและเดินหน้าอย่างมั่นใจนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะลึกแบบละเอียดกันเลยนะครับเพื่อให้คุณเตรียมพร้อมเตรียมตัวนำไปปรับใช้งานได้นะครับ ดวงการงานนะครับเดือนนี้เป็นช่วงที่การงานของคุณเนี่ยมีพลังงานเชิงบวกอย่างมากเลยนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหญ่หรือหน้าที่ใหม่ที่สำคัญซึ่งอาจเป็นก้าวแรกนะครับของความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่างานใหญ่เนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจนะครับคุณต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนะครับการมีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับคุณหลีกเลี่ยงการพูดที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง และพยายามเปิดใจนะครับรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นให้มากๆนะครับก็คือรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นให้มากขึ้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คือหากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการขายการเจรจาหรือการสร้าง connection ใหม่ๆนะครับเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ peak ช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนไหนที่กำลังบอกว่ามองหางานใหม่นะครับ เบื่อแล้วงานนี้นะครับอยากไปหาความท้าทายใหม่ๆเดือนมกราคมนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะครับโดยเฉพาะจากเครือข่ายหรือว่า จากองค์กรที่คุณเคยสมัครไว้ก่อนหน้านี้นะครับหรือจากคนรู้จักนะครับก็มีโอกาสได้รับข่าวดีที่จะได้รับงานใหม่ๆนะครับถ้าใครที่เข้ามาเจอผมคลิปผมอยากเปลี่ยนงานก็ลองหาสมัครงานที่ใหม่ๆดูนะครับมีโอกาสที่จะได้รับค่อนข้างสูงนะครับ ดวงด้านการเงินนะครับ ด้านการเงินของคุณในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีนะครับรายรับเข้ามาจากหลายทางโดยเฉพาะคนที่ทำงานเสริมหรือมีธุรกิจส่วนตัวนะครับจะเห็นผลกำไรมากขึ้นมากๆในเดือนนี้แต่คุณก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเช่นการลงทุนที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรให้ดีอันนี้ระวังให้ดีนะครับสิ่งที่ควรต้องทำเลยเนี่ยนะครับหากคุณกำลังวางแผนการขยับขยายธุรกิจหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆนะครับผมอยากให้คุณใช้เงินอย่างรอบคอบนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอนะครับเก็บเงินสำรองไว้บ้างนะครับเพื่อป้องกันสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับเพราะว่าแม้ดวงการเงินเราจะดีนะครับแต่ความประมาทเนี่ยอาจทำให้คุณเสียโอกาสสำคัญๆได้ ส่วนดวงในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดคุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษมากๆนะครับในเดือนนี้แต่ก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้คนที่เข้ามานะครับเพราะบางคนอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณเท่าที่เขาแสดงออกมานะครับการที่เรามีเสน่ห์แรงอ่ะมันมีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อเสียคืออาจจะมีคนที่แบบไม่จริงใจอ่ะแฝงเข้ามาเยอะนะครับเพราะตกหลุมรักเสน่ห์ของคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆส่วนท่านไหนที่มีคู่นะครับความสัมพันธ์ในเดือนนี้ต้องอาศัยการพูดคุยกันเยอะๆนะครับอาศัยความเข้าอกเข้าใจกันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่าปล่อยให้ความเงียบหรือการไม่พูดคุยกันเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าทำลายความสัมพันธ์คุณห้ามเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยนะครับลองใช้เวลาในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับทำกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้างนะครับเช่นเดินทางไปท่องเที่ยวใกล้ๆนะครับถ้ามีเวลาก็ไปไกลๆก็ดีนะครับหรือการทำเขาเรียกว่าทำกิจกรรมอะไรที่ร่วมกันก็ต้องลองมองที่คู่เรานะครับว่าทำกิจกรรมอะไรร่วมกันแล้วมันทำให้ความรักเรามันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นการทำอาหารไหมนะครับหรือว่าออกกำลังกายด้วยกันนะครับอันนี้ก็อาจจะเสริมสร้างความรักให้แน่นแฟ้นขึ้นนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนมกราคมนี้คุณต้องใส่ใจในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักคุณอาจมีปัญหานะครับเกี่ยวกับอาหาร ปวดเมื่อยหรือความเครียดสะสมนะครับให้หมั่นออกกำลังกายแบบเบาๆเช่นการเดินหรือโยคะนะครับเพื่อปรับสมดุลร่างกายและจิตใจเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสิ่งที่ผมอยากแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็คง อยากให้ทำฝึกในเรื่องของการทำสมาธินะครับหรือสวดมนต์ในตอนเย็นจะช่วยให้จิตใจคุณสงบและมีพลังในการเผชิญกับวันถัดไปได้นะครับเรื่องที่อยากให้ ระวังเป็นพิเศษนะครับเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะต้องเผชิญนะครับกับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารที่ผิดพลาดการพูดคุยที่ผิดพลาดนะครับเช่นการเข้าใจเจตนาของผู้อื่นผิดหรือการที่คนอื่นเนี่ยตีความคำพูดของคุณผิดนะครับสิ่งที่คุณควรทำเลยเนี่ยครับคุณควรพูดให้น้อยๆนะครับแล้วฟังให้มากๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะครับ ภาพรวมนะครับภาพรวมของ ดวงปีชวดในเดือนมกราคมนะครับ คือเดือนนี้เนี่ยนะครับมันมีทั้งโอกาสและความท้าทายนะครับเข้ามาพร้อมๆกันนะครับคุณจะพบว่ามันเดือนมกราคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความกล้านะครับความกล้าหาญความอดทนในการจัดการกับสิ่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับโชคชะตาก็พร้อมเปิดประตูเนี่ยให้คุณเดินไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากคุณรู้จักสร้างสมดุลในชีวิตและเลือกโฟกัสในสิ่งที่สำคัญนะครับอันนี้ก็ถือว่า คุณทำได้ผมมั่นใจนะครับชาวปีชวดเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับอย่าปล่อยให้เขาเรียกว่าความลังเลใจเนาะนะครับอย่าปล่อยให้ความลังเลความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยนะครับเป็นตัวฉุดรั้งโอกาสของคุณนะครับเพราะเดือนนี้ทุกการกระทำของคุณเนี่ยจะมีผลต่ออนาคตโดยตรงเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ ดวงของคุณในเดือนนี้นะครับถ้าให้ผมเปรียบเนี่ยนะครับก็น่าจะเปรียบเสมือนการเพาะเมล็ดพันธุ์ในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับอย่าปล่อยให้ความลังเลหรือความกลัวเนี่ยนะครับมาขัดขวางการเติบโตของคุณนะครับแล้วก็อยากให้จำไว้ว่าพลังงานที่ดีเนี่ยนะครับพลังงานที่ดีพลังงานดีๆเนี่ยจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้มากขึ้นนะครับ อย่างที่ผมเปรียบไว้นะครับว่าการเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับในดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเปรียบกับดวงคุณในเดือนนี้นะครับก็คือดวงคุณดีนะครับก็ถือว่า ถ้าเราทำอะไรให้แบบเต็มที่นะครับทำอะไรให้รอบคอบไม่ประมาทในเดือนนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีมากๆเลยนะครับก็อยากให้ติดตามนะครับกันไว้นะครับในเดือนถัดไปนะครับติดตามกันไว้ในเดือนถัดไปเนี่ยนะครับทางมหาเฮงทีวีเนี่ยจะพาคุณไปสัมผัสกับพลังงานแห่งดวงดาวนะครับหรือว่าแนวทางนะครับที่ จะเป็นอย่างไรทิศทางไหนนะครับในเดือนถัดไปเนี่ยก็รอติดตามได้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ทุกคนทุกท่านเนี่ยเคารพนับถืออำนวยอวยชัยอวยพรครับให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันที่สำคัญขอให้คุณและครอบครัวครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ